สวัสดีครับที่นี่คือแก่งผาไดนะครับ ชายแดนไทยลาวนะครับ ที่ อำเภอเวียงแก่นนะครับ จังหวัดเชียงรายครับ เป็นพรมแดนติดต่อระหว่าง ประเทศไทยและก็ประเทศลาวนะฮะ ตรงนี้คือบริเวณ ลานจอดรถนะครับ ของแก่งผาไดนะฮะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะฮะอาจจะ
เห็นแก่งนี่
เราไม่สามารถมองเห็นแก่ง โขดหินต่างๆได้นะครับ แต่ว่าก็เป็น ความสวยงามของบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
คนไทยลาว
นะฮะ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ หน้าฝนนะฮะ ก็ยังคือ ลำน้ำแม่โขงที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลัง ตรงนี้นะครับ
แดงปะลึงเลย
เป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนฝนตกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ ช่วงที่ผ่านมาอาทิตย์สองอาทิตย์นี่
ช่วง
เอ่อมรสุม เข้าประเทศไทยนะครับบอกว่าจะเป็น อ่ามู่หลานหรือว่า อีกลูกนึงก็จะเป็นม้าอ่อนนะครับ ก็ยังให้ น้ำท่วมกัน ทุกๆภาคเลยนะฮะโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานนะครับ โดยเฉพาะที่นี่ตัวนะฮะที่แก่งผาไดนี้นะฮะ ที่ท่านเห็น ฝั่งโน้นนะครับ จะเป็น ฝั่งของพี่น้องสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะฮะ พี่น้องชาวลาวจะ อยู่หลายพุ่นนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง ของประเทศไทยนะ โดยมีลำน้ำแม่โขงตรงนี้นะครับ เป็นลำน้ำที่กั้น ชายแดนอยู่นะฮะ ที่นี่ก็เป็นจุดท่องเที่ยวนะครับ ของเชียงรายอีกจุดหนึ่ง นะฮะเป็นห้องว่าแก่งผาไดนะฮะ นะครับ
แต่ตอนนี้เริ่มเห็นแกงเนาะ
อยู่
ว่าน้ำ
ที่อำเภอเวียงแก่น
น้ำมันเยอะเนาะ
จังหวัดเชียงรายนะฮะ ถ้าหากว่าเรามาช่วงหน้าฝนหรือว่าหน้าแล้งนี่นะครับ ก็จะมีความสวยงาม ก็คือเราจะเห็น แก่งโขดหินโขด ผาโขดหินต่างๆ แก่งต่างๆละเกะละกะนะครับ มีความสวยงามมาก จึงเป็นที่มาของแก่งผาไดนั่นเองนะครับ แต่ช่วงนี้ช่วงหน้าหน้าฝนนะฮะ ลำน้ำแม่โขงเอ่อล้นท่วมกันนะ ก็ยังให้ เราบ่สามารถมองเห็น แก่งเกาะแก่งต่างๆได้นะครับ อ่า ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นการ มาท่องเที่ยวชมแก่งผาไดในฤดูฝน <laughs> นะครับ ก็จะเห็นภาพ ตามนี้นะฮะ
น้ำแดง
น้ำก็จะแดง
แดงขนาดเลย
คลักเลยนะครับ เพราะว่า อ่าเป็นช่วงหน้าฝนนะฮะ แล้วก็เป็นช่วงที่ ฤดูน้ำไหลหลากด้วยนะฮะ ยาคือแก่งผาไดของเราเนี่ย ก็เป็นสีออกมาจะอี้นะครับ ตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณ ที่เดิน หรือว่าที่ปั่นจักรยานลานหลู่นะฮะด้านล่างนะครับ นะฮะ เป็นจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปต่างๆได้นะครับ นี่ก็คือแก่งผาไดนั่นเองนะครับ
บรรยากาศงาม
เราสามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจที่แก่งผาไดนี้ได้นะครับโดยเฉพาะยามค่ำๆจะสวยงามนะครับ ก็จะมีศูนย์ข้อมูลให้ข้อมูลต่างๆนะด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีศาลาหกเหลี่ยมศาลาแปดเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีทางเดินลงไปถ่ายรูปเช็คอินด้านล่างนะครับ
มันเดินไปเลยนี่นะคุณจะลดเยอะ